เรียน barista ยิ่งใกล้จะจบ แฮ่งใกล้จะจบหลักสูตร ยิ่งเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆ จะมีการฝึก เพื่อให้เป็นมืออาชีพในสถาบัน เปรียบเสมือนเปิดร้านคาเฟ่จริง ทำทุกอย่างจริงจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เรียนทฤษฎีเกี่ยวกับการบริหารจัดการร้านค้าเนาะ ร้านคาเฟ่เนาะ สมมุติว่าเราเปิดร้านคาเฟ่จั่งซี้เนาะพี่น้อง คิดจะเปิดมีทุนคิดแล้วดีๆจั่งซี้นะ ก็สามารถเปิดบริหารจัดการได้จั่งซี้เนาะ หลักสูตรเป็นแบบนั้น ทีนี้อีกส่วนหนึ่งจะเป็นการฝึกให้เราการพูด การฟัง การอ่าน การเขียน เรียนรู้การใช้ชีวิตข้างนอกจั่งซี้เนาะพี่น้อง ในชั่วโมงเมื่อวานนี้เนาะค่ะ ครูก็บอกว่า วันนี้ตามหลักสูตร ครูจะพาไปที่คาเฟ่ข้างๆของสถาบัน สถาบันแม็กโซลูชันเนาะ เป็นคาเฟ่ที่มีลูกค้าเยอะ เราเดินไปแค่ 1 นาทีก็ถึงสินะ มันอยู่ใกล้กันเนาะพี่น้อง ครูก็บอกว่าจะเป็นการฝึก เวลาสมมุติว่าเราเป็นลูกค้า เข้าไปในคาเฟ่ เราจะสั่งกินกาแฟ หรือว่ามันจะมีเมนูอาหารแบบง่ายๆจั่งซี้เนาะ แล้วแต่คาเฟ่เนาะ ส่วนมากคาเฟ่ที่นี่จะเป็นแบบนี้ มีเมนูอาหารจานด่วน นอกจากจะสั่งกาแฟมากินแล้วก็ยังแบบมีเมนูง่ายๆจั่งซี้เนาะพี่น้อง นักเรียนไม่ต้องจ่าย เพราะว่าสถาบันเนี่ยจะเป็นคนไปจ่าย ครูก็ให้เพื่อนอีกคนนึงเนี่ย ครูบอกว่าพอไปถึงก็จะไปยืนถ่ายรูปกลุ่ม ทั้งนักเรียนทั้งครูทั้งหมด 11 คนเนาะ แล้วก็ให้เพื่อนคนนึงเนี่ย หาคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย ขอเขาว่ามาถ่ายรูปให้เราได้ไหมจั่งซี้เนาะ อันฉันก็ฟังอยู่ค่ะ เข้าใจว่าครูน่ะสิพาไปร้านคาเฟ่ แต่รายละเอียดว่าเราจะไปสั่งออเดอร์นะ แล้วสถาบันเป็นคนจ่ายอิหยังซี้ บ่ทันเข้าใจปานใดพี่น้อง อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ครูก็พูด พูด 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 เราไม่เก่งภาษานี่ สิ่งจำเป็นก็คือสมาธิในการฟัง บางทีเฮาแบบว่า คนที่เขาฟังรู้เรื่องเขาก็ดีใจหัวเราะไปนำกันจั่งซี้นะ แต่ว่าเจ้าของนี่ฟังแล้วต้องแปลแหม <laughs> อันนี้พูดเรื่องจริงให้ฟังนะพี่น้องค่ะ อายุหลายแล้วไปเรียนเนี่ย ที่เล่านี่ไม่ได้เขินอายไม่ได้อะไรนะคะ ภูมิใจ ถ้าฉันสามารถเรียนจบได้ เรียนจบหลักสูตร 120 ชั่วโมง แล้วได้ใบประกาศตัวเนี้ย ส่วนใบประกาศที่เคยโชว์แล้วได้น่ะ คือใบประกาศในส่วนที่ว่าเราไปเรียนผสมกาแฟ ไปเรียนชงกาแฟ อันนั้นก็คือส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหลักสูตร 120 ชั่วโมงนี้ก็คือใบ certificate อีกส่วนหนึ่ง ใบประกาศอีกส่วนหนึ่ง แล้ว ปีใหม่ หลักสูตรนี้จะจบเดือนกุมภามกรากุมภา ปีใหม่เนี่ยครูก็จะให้เราไป หาร้านคาเฟ่ที่จะไปฝึก เคลื่อนว่าไปอีหยังกับพี่น้อง ไปทดลองงานไปฝึกงาน หาเอง แต่ถ้าหาเองไม่ได้ <coughs> สถาบันก็จะหาที่ให้คุณลงเอง แต่ว่าขั้นต้นนะคุณต้องหาเองก่อนที่นี่จะฝึกให้เราพึ่งพาตัวเอง ทุกคนก็ไม่มีใครรู้สึกแบบ เออฉันจะหาได้ไหมอีหยังสิไหมคะทุกคนมีหมองแล้วสินะ <laughs> มีแต่ฉันเนี่ยแหละ มีเพื่อนที่ครูให้เป็นตัวแทนว่า เขาจะต้องไปหาคนมาถ่ายรูปให้เราเนี่ยมันก็คือเป็นการฝึกการสนทนา การขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนี่ยังเป็นเรื่องในบทเรียน ทีนี้เราก็หาคนถ่ายรูปให้ได้มันก็คนที่นี่จะเป็นคนที่ friendly มากนะคะ จะแบบเขาสิยินดีไหมคะยินดียินดีมากเลยอย่างสินะยินดีที่ได้เป็นคนที่ถ่ายรูปให้เราสิไหมเขายินดีมากๆสินะจะไม่มีแบบยังไม่เคยเห็นนะพี่น้องแบบอียังว่าสันสี่แสดงอาการแบบนี้จะไม่มี มีแต่แบบยินดีปรีดา ทีนี้พอเข้าไปในร้าน ครูก็ไปยืนพูดกับ barista ที่ประจำร้านเนาะ ว่ามาจากอันนี้ฟังรู้เรื่องอยู่มาจากสถาบัน Maxolution เป็นการเรียนการสอนเราจะมากินสั่งให้นักเรียนฝึกสั่งแล้วก็ complain เนาะ มีหัวข้อให้ว่า location การจัดบรรยากาศร้านการเสิร์ฟดีไหมรสชาติเมนูที่เราสั่งมาเป็นยังไงสินะให้เฮาวิจารณ์แต่ว่าวิจารณ์ในกระดาษนะคะ ครูก็จะให้กระดาษมา ทีนี้ฉันมนุษย์ผู้ไม่รู้ว่า หลังจากที่ครูสั่ง นักเรียนที่ยืนอยู่ข้างหลังตามคิวเนี่ยจะต้องสั่งแล้วแต่คุณสิสั่งนะ สั่งหยังเนี่ยสั่งไปกินน่ะสั่งกินที่โต๊ะ ในคาเฟ่นั่นแหละคาเฟ่ใหญ่แบบเหมือนร้านอาหารเลยนะ ฉันยืนที่สอง <laughs> ไม่ทันตั้งตัว เอ้าโต๊ะเข้ามา ก็เลยถอยออกมา เพื่อนที่เขา มาเพื่อนคนนั้นเขามาเรียนเพื่อที่เขาจะเปิดคาเฟ่เนาะเขาบอกลูกนี่เธอสั่งเลยเธอสั่งเลย เอ้าฉันก็เอ้าอีหยังวะจังสินะ พี่น้องแต่หัวแต่หัวถอยออกมาให้หมู่อีกคนนึงคนอื่นเขาไปก่อน หมู่เลยเข้าใจว่าอันฉันยานได้จ่ายตีอีหยังสินะแบบว่า อันเราไม่ต้องจ่ายนะสถาบันจ่ายให้อีหยังสินะที่จริงฉันน่ะ กับพ่อนั่นอยู่แต่ว่ามันตกขมะแม่พี่น้อง มานี่ ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแหละทุกคนก็สั่ง กาแฟแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนเนาะ แต่ว่าฉันน่ะ ความที่เราเป็นคนกินกาแฟแค่แก้วเดียวตอนเช้าตื่นนอน หลังจากนั้นจะกินไม่ได้เพราะว่าถ้ากินนี่ก็คือนอนบ่หลับเลยพี่น้อง จะเป็นคนกินกาแฟได้แค่แก้วเดียว ทีนี้ฉันก็เลยสั่งน้ำแอปเปิลปั่นแอปเปิลเขียวปั่น ครูเลยบอกว่าอันของเธอนี่เมนูพิเศษด้วยนี่เธอสั่งแอปเปิลปั่นมาสั่นมาก็เลยบอกครูว่าฉันนั่น กินกาแฟได้มื้อละถ้วยเดียว ทีนี้ ก็คุยกินไปก็คุยกันไปบรรยากาศ relax เนาะเป็นชั่วโมงเลยนะคะ สำหรับการฝึก มาใส่ชีวิตสมมุติเป็นลูกค้าร้านคาเฟ่อย่างสิเนาะ จะได้เห็นการบริการของเขา แล้วเฮาเป็นผู้เป็นลูกค้าเนี่ยเฮาต้องการการบริการแบบใดอย่างสินะครูก็คุยไปเนาะ นั่นแหละพี่น้อง ก็เลยว่าการเรียนการสอนหลักสูตร120ชั่วโมง ได้ใบ certificate มา ถ้าเราจบได้ใบนี้มา เราอยากทำงานเป็น barista เราก็สามารถเอาใบเนี้ยเอาใบที่เขาจบ120ชั่วโมงของสถาบันนี่ค่ะ เป็นรัฐบาลออกให้นะคะใบ certificate เนี่ย ใบประกาศเนี่ยเป็นรัฐบาลของนิวเซาท์เวลส์ออกให้ ทีนี้ ฉันเรียกว่า เขาเรียนแบบจริงจังทุกขั้นทุกตอนไหมคะ แต่ว่า แล้วแต่ใครจะเรียนและรับได้แค่ไหนแล้วฟังเบิ่งแล้วไม่ใช่ว่าทุกคนจะจบเรียน11คนนี่บ่แม่นว่าคนสิจบพร้อมกันจังซี่นะฟังแล้วก็คือคงไม่ใช่ อยู่ที่ว่าเฮาตรงที่ เราไปฝึกงานเนี่ยเขาก็ต้องออกใบ ว่าผ่านการฝึกงานกับเขาจากชั่วโมงสิเนาะค่ะไปแล้วเราก็ไปยื่นที่สถาบันอีกว่า เฮาไปฝึกงานมาแล้วเด้ออย่างสินะ แต่ว่าไม่ได้ฝึกนานนะคะฝึกแค่14ชั่วโมง16ชั่วโมงสิเนาะ แต่ที่ฝึกหนักก็คือฝึกในสถาบัน ฝึกแบบเสมือนจริงในสถาบันเพียงแต่ว่าจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน สมมติว่าอาทิตย์นี้รุ่นนี้ได้เป็นฝึกเป็น barista อาทิตย์ต่อไปก็จะเป็น พนักงานเสิร์ฟอาทิตย์ต่อไปก็จะเป็น kitchen hand kitchen hand ก็จะมีหน้าที่ปิ้งขนมปัง เตรียมขนมที่กินกับกาแฟที่ลูกค้าสั่งมีในเมนูเนาะค่ะแล้วก็ล้างอุปกรณ์ จะเป็นแบบนั้น ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนทุกคนต้องได้ทำหน้าที่ทุกอย่างเท่าเทียมกัน เขาเรียนไปเร็ว ครูก็จะให้ทำ เรซูเม่ ประวัติการแนะนำตัวว่าฉันชำนาญ ในด้านใดด้านใดเวลาเขาไปสมัครงานสมมติว่าเราจะไปสมัครงาน barista ใช่ค่ะ ถึงจะทำงานในสายอาชีพไหนก็ช่าง จะต้องมีเรซูเม่ ไปยื่นสมัครงานสมัครออนไลน์หรือ ส่วนมากที่นี่ก็จะเป็นสมัครออนไลน์เนาะ ครูก็จะ พาทำนี่บ่แม่นว่าครูสิเขียนให้ปั๊บๆเด้ให้หัวข้อมาเรซูเม่นี่ มันจะมีหัวข้อนี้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 คุณจบหลักสูตรนี้มาคุณเก่งในด้านไหน เอาความพิเศษ ความมืออาชีพของของออกมาบรรยาย มีประสบการณ์มาเท่าไรเท่าไรอย่างสินะคะ ครูก็จะให้หัวข้อมาแล้วให้เราทำ ก็เลยว่า ฉันผู้ไม่ชำนาญการเรื่องภาษา แต่ว่า พ่องูงูปลาปลากับไปนำเขาได้โยงสินะส่วนมากจะสังเกต พ่อเขาสังเกตปุ๊บ คือเวลาครูพูดเป็นประโยคแบบประโยคสมบูรณ์สิไหมคะ เขาสิแปลบ่ได้ทั้งหมดไหมพี่น้องแต่ว่าอ๋อมันอันนี้สิถ้าเห็นหมู่เฮ็ดไม่ใช่เราลอกการบ้านนะคะ เหมือนเมื่อวานเนี่ยพอนะอ๋อเข้าใจแล้วเป็นแบบนี้สิไหมเขาก็สิเฮ็ดได้อย่างสินะพี่น้อง เมื่อคืนนี่เลยบอกกับพ่อใหญ่ว่าเออข่อยก็คิดอยู่เด้ ข่อยการฟังภาษาของข่อยเนี่ย มันบ่ดีปานใดแต่ว่าในกระดาษในหยังเสียเวลาครูให้เฮ็ดการบ้านหรือเป็นกระดาษคำถามคำตอบหรือเป็นข้อความมาแล้วมี <coughs> คำถามคำตอบอีหยังเสีย อันนั้นคือบ่ได้ย่องกับของทำได้เกือบ 100% แต่ว่าการฟังเนี่ยก็จะมีปัญหาขัดอยู่ฟังแล้วต้องแปลสิบางที่ฟังบ่ทันไหมพี่น้อยพี่น้อง ฟังบ่ทันยังฟังเป็นยังคุ้นชินกับแบบเป็นภาษาไทยอยู่สินะแต่ว่าเมื่อวานไปขึ้นรถเมล์ขึ้นรถเมล์กับรถไฟเนาะไปแล้วแต่วัน ในระหว่างที่รอรถเมล์ ความภูมิใจของเจ้าของพี่น้อง ก็เลยมีผู้โดยสารคนหนึ่งเนาะ มารอขึ้นรถเมล์ด้วยกันเพิ่นก็เลยถาม จะมารอรถเมล์สายใดว่าซั่นว่า Luneeก็เลยว่าเขาก็พูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคำถามพื้นๆแบบเนี้ย จะรู้โดยทันทีคือบ่ต้องได้แปลอย่างสินะแต่ถ้าเป็นภาษาทางราชการหรือคำศัพท์ที่เจ้าของบ่คุ้นชินเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ ก็เลยบอกเขาว่า ฉันรอสาย51 53 57คันใดมาก่อนฉันก็ไป เธอไปลงไสเพิ่นว่าก็เลยว่าลงบุลุงกอง อันเธอไปหยังเพิ่นนั่น คนที่นี่เขาจะถามกันแบบคุยกันแบบสบายนะคะ ก็เลยว่าฉันไปเรียน barista เรียนอยู่เทปติพะนะ ก็เลยว่าเออที่จริง สถาบัน Max Solution ที่ Lunee ไปเรียนนี่เหมือนกับเขาเป็น เขาเป็นคนเศร้าไหมเขาเป็นสาขาเครือข่ายกันวางสี่ซะพี่น้องรู้นี่ก็อธิบายบ่ถูก แต่ว่าเวลาเรียนแล้วแต่เราจะเลือกเรียนที่ TAFE หรือที่แม็กซ์โลก็เลยถามอันเธอมาแตาไสว่าซั่นว่าเธอมาแตาประเทศใดก็เลยว่าอยู่มาแตาไทย เลยถามเขากลับเนาะว่าอันเธอเคยไปเที่ยวเมืองไทยบ่ ฉันบ่เคยไปจักเที่ยแต่ว่าฉันมักมักฉันเบิ่งในทีวีพะนะ <laughs> ฉันชอบเมืองไทยหลายพะนะว่า อัน ลูนี่ก็ถามเขากลับนะว่าอันเจ้ามาจากประเทศใดเจ้าเป็นคนออสเตรเลียนเลยบ่นะ ถ้าว่าออสเตรเลียนนี่ก็คือเกิดที่ประเทศออสเตรเลียเป็นคนออสเตรเลียนเนาะเขาเอิ้นเนาะ แล้วเลยว่าบ่ ข่อยมาแต่สวีเดนพะนะ มาตั้งแต่อายุ7 ขวบ ข่อยก็ไปเรียนอยู่ TAFE คือกันเราว่า ที่เราถามว่าเธอไปเรียนอยู่ TAFE ติจังซี่นะบัดคำถามสุดท้ายก็คุยกันหลายเยอะอยู่นะคะ เพราะว่ารอรถเมล์ก็ประมาณ10 นาที เพิ่นเลยว่าเธอมาโดนเธอมาออสเตรเลียโดนไปนี่ ฉันก็เลยว่า กะ3-4 ปีนี่ล่ะเลยว่าสิเนาะป้าเธอเว้าเก่งเนาะพะนะเอ้า <laughs> ฉันมาไม่สวยฉันสิเว้าได้เด้เพิ่นว่า ฉันเลยว่าเอ้า บ่ฉันก็หัวเนาะฉันก็ว่าเธอบอกฉันดีใจติจังซี่นะ ที่จริงพูดก็คือพูดง่ายๆนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเข้าใจเข้าใจเวลาเราพูดออกไปแล้วเขาเข้าใจไหม มีอันนึงที่แบบว่าเขาฟังที่แรกน่ะ เขาบ่เข้าใจรู้นี่ถามเขาว่าเธอเคยไป เที่ยวเมืองไทยจักเที่ยบ่ไหม ลูนี่ใส่ประโยคที่แบบว่าง่ายๆเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าถูกหรือผิดเนาะใช้คำว่า Have you been in Thailand before? ถามเขานะเธอเคยไปเมืองไทยมาก่อนบ่อย่างสิไหมคะคืออันนี้ประโยคที่สมบูรณ์ฉันบ่รู้ฉันรู้แต่ว่าเออฉันถามคำนี้จังซี่นะแล้วก็ฮะพอจะถามอีกอ๋อแล้วก็ตอบได้จังซี่ไหมคะพอเขาก็ตอบได้จังซี่ไหมอันหมองเรียนมันก็เดินไม่ถึง2 นาทีก็ถึงห้องเรียนแล้วสิไหมคะอยู่ข้างไปรถเมล์การเดินทางไปเรียน มันจะใช้เวลาอยู่แต่ว่า พอใจเฮาบ่ได้รู้สึกว่า จะอยากเรียนไหมคะ ไม่ได้รู้สึกการเดินทาง มันใช้เวลานะ มันแย่นะอุ้ยฉันจังสันจังสี่ไหมไม่เป็นแบบนั้น กลับมาแต่ละรอบ แต่ละมื้อที่ไปเรียนนี่ก็เมื่อยอยู่แต่ว่าเหนื่อยก็คือเรากดดันเนาะ เรากดดันเพราะว่าภาษาเรา เฮาบ่เก่งไหมค่ะเวลาครูเว้าหยังเสีย บางวันก็คือไม่ได้ติดขัดเลยรู้ทุกรู้จังซี่นะบางอย่างก็เออฟังแล้วก็ต้องถามหมู่อยู่จังซี่ไหม เพราะว่าถามครูแม่นครูอธิบายก็บ่เข้าใจคือเก่าก็ต้องคุยกับหมู่ เพื่อนเขาก็ไม่เก่งภาษา เขาไม่ใช่เป็นแบบเป๊ะๆจังซี่ เวลาเขาพูดเขาจะพูดในศัพท์ที่แบบว่าเฮาเข้าใจได้จังซี่ไหมพี่น้อง กสิมา อัน อัปเดตให้ฟังเรื่อยๆ การเรียน barista ที่ประเทศออสเตรเลีย